อื้อหือ
เออ Hello guys อยู่กับผมเช่นเดิมวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อีกเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งความเดิมที่แล้วเราไปขุดเหมืองมานะ แต่ผมตัด part ไปอยู่ดีๆ creeper มาระเบิดกูตายห่า
ของใครอ่ะ
เราก็ต้องมาเล่นใหม่นะ นี่ เอ้ยโชคดีว่ะได้เจอหิมะแล้วว่ะ
อืม
เจโด
ไม่มีขวานอะไรให้ตัดเลย ตัดโคตรช้า
ตัดอะไร
กู กูว่าจะให้มึงเสกแต่ขี้เกียจละ
ขี้เกียจแล้วเราเราจะไม่โกงแล้ว
ไปแล้วกว่า เขาขอไปหาหมู่บ้านก่อนนะ
หืม
หมู่บ้านแถวนี้มีไหมวะ
กูว่าไม่มีหรอกมั้งหวังว่าจะไม่มีนะ
หมู่บ้านสโนว์อ่ะ มันมีนะ
มีจริงๆหรอ
มี
ในหิมะนะ
มี แต่ว่ามันต้องเป็นหิมะเยอะๆ เขาตามหาอยู่เนี่ย ถ้ามึงไม่อยากไอ้นี่อ่ะ ถ้ามึงไม่อยากตายคนอยู่คนเดียวกูอุ้ยอะไรตกใส่
โอ้โหมือหนึ่งถือหนมมือหนึ่งเล่นเกม อืมขนมปังมายองเนส อร่อยชิบหายเลย
ไม่ชอบ มึงตามกูมาทำไม
ไม่ชอบจริงเหรอ
กูชอบ มึงตามกูมาทำไมถามจริง
เอาตามไปไปไปหาหมู่บ้านไง เออมายองเนสโคตรอร่อยเลย
บัส
หืม
มึงเสพดาบแล้วจ้าชุดเกาะมาเล็กๆน้อยๆได้ไหมเผื่อเผื่อมันมืดเผื่อมันมืด
โกง มึ โกงอีกแล้ว
ทำไมวะ
อ่ะ งั้น ขออนุญาตตัดครับ มา ได้ของมาละ ไอ้เหี้ย เอ้ย
อีนี่
เอาอะไร กูผิดอะไร
ไปไปกันต่อ
อืม
ว้า
อะไรอะไร
ตกอีกแล้ว
ตกแมป ตกเหมืองเฉยเลย
อืมก็กูมองไม่เห็นอะ
เราจะไม่ขุดเหมืองแล้ว เราจะไปบุกดีกว่า
บุกหมู่บ้านมันเจอเหรอ
อืม บุกพวกสลัดพวกหานั่นแหละ
เนาะมาเจอมาเจอฮะจ้า
อีดอก creeper
ดอก creeper
โครงกระดูกยิงธนูอย่างไอ skeleton
แต่ว่าครั้งนี้มันมันแบบใส่ใส่ลูกดอกธนูแบบเป็นอินิสโล
มันยังเกาะได้ด้วย
แต่เกาะไงอะ
มันใส่เกาะทองตลอด
อืม
ทุกตัวเลย
บางตัวอาจจะใส่เกาะเกาะแบบเป็นลายลายอ่ะ
เกาะเหล็กก็ยังมา
อืม อย่างเช่นใส่กางเกงเพชรก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะทิ้งกูไว้อย่างงี้มึงจะให้กูตายหรือไงวะ
มึงอยู่ไหนล่ะ
อยู่ข้างหลังมึงอะ
เออ แล้วมึงตามไม่ทันเหรอ
ตามทันแล้ว
เอองั้นกูจะเดินช้าๆแล้วกัน
เออวิ่งไปเลยฉวดไปเลย
ไม่ต้องวิ่ง เดี๋ยวเผื่อมันเลยนะ
โอ้ยหนาว มึงใส่เกาะนี่มึงอุ่นชิบหายเลย
หนาวเหรอ เออที่หาย
โหหนาวเลยกู
เหรอ
ไม่เจอหาอะไรเลย
เดี๋ยวพอมืดๆอ่ะหิมะโคตรตกแรงโคตรหนาวยิ่งกว่าขึ้นอีกเนาะ
อืม
เขาจะหนาวอยู่ไหนนะเพราะว่าอะไรไหมแขนไง
หืม
ก็มันใส่แค่ตรงหน้าอย่างเดียวอ่ะแขนโคตรหนาว บาสเวลามึงกินอ่ะมึงเอาขยะไปทิ้งด้วย
เออลืมลืมลืม
เอาไปทิ้งดู
ปั๊บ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 
เอาขยะไปทิ้ง
เดี๋ยวสิ
อันจะกูเอาไปทิ้งเอง
กูกำลังกินครีมอยู่
มึงจะก็ มึงอยู่ไหน
เอา เดี๋ยว ถ้าเราไปหาถ้าเราเจอหมู่บ้านเราจะไปเอาครีม
ขีอ่ะครีม
ครีมล้างหน้า
จะไปทำไม
<laughs> ไม่ใช่หรอกครีมตัดเหล็กอะเออ
อะไรของมึงอีกวะ
ไอหาแม่งไม่เจออะไรเลยเจอแต่ พื้นที่เรียบๆพวกนี้
เฮ้ยอะไรวะ
อืมฮึฮึฮึ
บาส
อืม
ไอเซิร์ฟที่พวกเราเล่นด้วยกันอ่ะมึงลบทำไม ฮะ
กูไม่รู้
มึงจะลบทำไมเฮ้ย
เซิร์ฟมันถูกระงับไงมันได้เล่นมาตั้งนาน
เหรอ
อืม
มึงไม่เล่นล่ะ
กูลืมไม่ได้เล่นมาตั้งนานไอ้เหี้ยเซิร์ฟถูกระงับซะงั้นเชียว
เฮ้ยขากูลอย
หืม
นี่ฮะช่างเถอะ
ลอยหาอะไรเรา
ช่างเถอะช่างเถอะ
เออ เนี่ยแม่น้ำก็ยังเป็นน้ำแข็ง
เออ
อ๋อสวยงาม
เฮ้ยเล่นสโนว์นี่ไง
นี่พื้นที่ช็อกโกแลตครีมวานิลา
ใช่เหรอ เฮ้ยหมู่บ้าน
อยากอยากฮะ
หมู่บ้าน
อยู่ไหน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 
อยู่โน่น หมู่บ้าน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่นี่ไม่เชื่อเหรอ
เฮ้ย
หมู่บ้านโอ้โห
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เฮ้ยผัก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 อะไรอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วแล้ว
ชาวบ้านไม่ไม่ไม่หนาวอ่ะดูดิ
เราหาเจอแล้วครับเราหาเจอแล้วครับทุกคน
บอกแล้วเขาจะมันจะเจอ
หวังแล้วหวังแล้วกู
อุ้ย
กูหวังว่ากูจะไม่เจอ แหมไอ้เหี้ยสวนแม่ง เปียกเป็นน้ำแข็งเลย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ดูดิ
ทำไมแบบแบบธรรมดามันไม่มีวะแบบกล่องตรงเนี้ยมันไม่มีอ่ะ
แบบไหน
แบบธรรมดามันไม่มีกล่องแบบเนี้ยแต่ทำไมแบบนี้โคตรมี มันเก็บเกี่ยวมั้ง
โอ้จอบจอบ สวัสดีครับหนาวปะครับ
ปั๊บ
หืม
วันนี้เราไม่อดตายแล้วปะมากินด้วยกัน
กูนี่อด
มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาหาหาบ้านดีๆก่อนเออไง
เอาเฮ้ยออกไม่ได้ด้วยนะ
เฮ้ยกูกูจะไปบ้านไหนดีวะบ้านโคตรเยอะ
บ้านเยอะชิบหายเลยเฮ้ยบ้านเยอะว่ะ
เฮ้ยบัส
เรามาดูบ่อน้ำกันดีกว่ามันเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า
ถ้าไปนะ
เออไม่เป็นไรเป็นน้ำอยู่ อ๋อเราปีนหลังคาได้เลยนะเนี่ย
อุ้ยหิว
สุดยอดอ้าว
หิวอ่ะ มากินด้วยกันดิ
ไอ้ไอ้รวยอาหารซะแล้วเชียว
มึงจะมาเอาอาหารกับกูดิ
งั้นกูขอแครอท
ฮะ
ขอแครอท
ต่อมา
อืม
โอ้แครอทมีเยอะจัง
เอามาเลย
ไป
มึงกินมันฝรั่งไปเลยนะ
มาฉลอง
ฉลองชัยชนะกูชนะตรงไหนวะกูยังไม่ได้ฆ่าเหี้ยเลยเลย ขโมยของชาวบ้านนี้ไม่ดีนะเว้ย โอเคเรา ค้นหาบ้านเรียบร้อยเอ้ยสวัสดีครับเพื่อน อืมมีอะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้โหบ้าน
ไหนไหน
บ้านแล้วกูจะหยิบของไงเนี่ย
ไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ไอ้มันอยู่ไหน
ไม่ต้องบอก
ดูมันทำ
<laughs> กูจะเอาของกูเดียว
งั้นมึงก็ตักลาวาไหมกู
อุ้ยบาส
เฮ้
มึงเอาเกาะไหม เอาเกาะไหม
เอามาดิ
นี่ไง
โอเคกูเห็นชื่อมึงละ เอ้ยมึงก็ไปซะไกลเชียวไม่รอกูเลยหรือไง
กูเห็นแล้ว เนี่ยกูอยู่เนี่ย เอาไหมเนี่ย
มาเนี่ย
เสื้อสักหนาว
อู้กูหนาวเนี่ย ดูดิ เกาะเออปกติอยู่มันยังไม่แตกเลยนะเนี่ย
เออ เออใช่
ไอ้เหี้ยกูหนาวชั่วเลย
ตอนนี้หุ่นยัง
ยัง
หายังเหรอ
เดี๋ยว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 แป๊บนึง มันมีของอะไรอีกไหมวะ
มีอานมาด้วย มึงจะเอาไหม
เจโดไม่เอา
เฮ้ยบาส
กูไม่เอาละฮะ
ปราสาทอ่ะมันจะมีไอ้นี่อยู่นี่แล้วมันอยู่ไหนอ่ะประตู
ไม่มีประตูหรอปราสาทอะ
มี
เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ปะอู้เจ็บ
อ๋อ
เอาชิบหายแล้ว ประตูถูกดินถม โอ้ my god
บาสเขารู้ว่าจะช่วยชาวบ้านยังไงนี่ไง
อย่างนี้ก็มา
นี่ไง
เจ็ดสีช่วยชาวบ้าน
นี่ไง
โอ้โห
อ๋อประตูมันถมดินจริงด้วย
เออเห็นไหมประตูมันถมดินเนี่ย
ลุง อ๋อลุงมันอยู่ข้างในด้วย
โอ้โห มันถูกถมดินเว้ย ไม่มีของด้วยนะ เสียดายว่ะ
ถ้าไม่เป็นไรหรอกจะช่วย
เนี่ยเรามาดูวิวอันสวย เรามาดูวิวอันสวยงามดีกว่าเนี่ย
จะ จะช่วยลุงไว้ก่อนเนาะ เนี่ยได้บุญด้วย
เออกูรู้ว่าได้บุญ
ลุงขึ้นมาขึ้นมา
เยี่ยยังกับรายการเจ็ดสีช่วยชาวบ้าน แม่ง
เหรอ เฮ้ยบาสจะมืดแล้วว่ะ
เออ
จะมืดแล้วจะมืดแล้ว
จะมืดแล้วจะมืดแล้วเราต้องเราต้องเตรียมอาวุธไว้นะเราเราไม่มีที่นอนนะ
เฮ้ย บาส เราคลอดมาอยู่บ้านไหนดีอะ
บ้านไหนไม่รู้
เฮ้ยบ้านนี้ไหมบ้านที่มีกล่องอะ
ไงก็แล้วแต่อยู่ไปเลย เดี๋ยวกูจะไปเฝ้าเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปคุ้มครองหมู่บ้านให้
เอ้ยเหมือนกันว่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อะไรมึงจะมึงจะคุ้มครองด้วยเหรอ
เออคุ้มครองด้วยเอ้ยบาสเขามีขนมปังอยู่นี่เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามา
หืม
เดี๋ยวเขาขอขอเอาไม้จากตรงนี้ก่อนนะ ขอโทษนะลุง พวกเราต้องต้องการอีนี่พี่ อะไรวะ
อะไร
ต้องการ
pickaxe
ไม่ใช่ อีนี่ของเขา
โต๊ะครับ
เออ
มึงขุดให้เขาคืนไอ้มึงวางไม้เขาคืนด้วย แกไม่มีไม้แล้ว มา เราได้เวลาคุ้มครองหมู่บ้านแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบาสมึงมีอาหารยัง
ไม่ มีแล้วเนี่ย
เออฮะฮะ เฮ้ยบาส เดี๋ยวพวกเรารอให้มันมืดตึ๊บเลยอ่ะ
เออ มา
มึงอยู่ไหน
กูอยู่ข้างนอกเนี่ย กูจะคุ้มครองหมู่บ้านอยู่
เฮ้ยบาสตรงที่พวกเราเจออ่ะ ตรงนั้นมันเป็นหน้าหมู่บ้านนี่ ตรงนี้ตรงนี้ไงที่พวกเรามา เนี่ยมันมีอยู่ ลุงเข้าบ้านเข้าบ้าน ลุง เออ
โอ้โหมึงนี่อยู่บ้านหลังนั้นเลยเหรอ มา
เขาต้องตรวจตานะว่าบ้านหลังไหนมันมันไม่ได้ปิดประตูเนี่ย
มาเลยพวกมึงอ่ะ มาเลย
ลุงยังไม่ปิดประตูเลยนะ ไอคนนี้ก็เหมือนกัน
มาเลย มาเลย
ปิด
จะใครก็มา
เฮ้ย กูออกไม่ได้เดี๋ยวเขาต้อง
อย่ามาเก่ง อุ้ย creeper warp
ฮะ
มัน warp อยู่ตรงแม่น้ำ
เหรอ
My God อ่าให้มันระเบิดน้ำแข็งดิ creeper มานี่มา นี่มา เร็ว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  ระเบิดมาเลยระเบิดมาเลยระเบิดมาเลย เออระเบิดมาเอออย่างนั้นแหละ
เฮ้ย drop snowball ด้วย
อ่าดอกลูกบอลหิมะ
เฮ้ย อะไรน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกูจะเลื่อนตกว่ะ
ถูกก็ขึ้นมาได้ แต่ระวังน้ำแข็งละลายแล้วกันล่ะ เดี๋ยวได้ให้มันระเบิดอีกไหมให้มันระเบิดอีกเป็นหลุมเลย มาเนี่ย creeper มึงอะ
ชาวบ้านจะได้มีน้ำใช้เหรอ
มาตามกูมาเออถูกต้องแล้ว อย่าเพิ่งระเบิดตรงนั้น ไอ้ไฟ
บาส เราว่าอย่าไปห่วงเรื่อง creeper ซอมบี้อ่ะมันจะพังประตูแล้ว
เดี๋ยวขอเก็บของก่อน
ลุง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 เข้าบ้านเข้าบ้าน
ขอเก็บของก่อนเออ
อะไรอีกอะ
โอ้ระเบิดใกล้ๆกูเลย
เหรอ
เต็มเต็มตีนกูเลยทีนี้
ลุงเข้าบ้านยัง
เก็บแครอทแป๊บ โอ้โหระเบิดเต็มเต็มตีนกูเลย เอาแล้วไงวะ ชิบหายแล้วงานนี้ นี่งานหยาบแล้วโอ้ เอออะไรวะอะไรวะ
ครับ
เอาดิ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 
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ
เฮ้ยซอมบี้เด็กเปรต
ไอ้เหี้ยไอ้หัวดอเออ
เอ้ามึงตาย
กูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้กูอย่ายุ่งเหอะ
โอ้กูตายเลย skeleton มันยิงกูด้วย
บาสแล้วมึงอยู่ไหน
กูตายหาเลยเนี่ยกูอยู่ตรง แม่น้ำน้ำแข็ง
เหรอ
โอ้ยตายเลยถ้างั้นก็ปิดคลิปแค่นี้เท่านี้แล้วกันนะฮะ
บาส บาส เขารู้แล้วว่าแต่มึง
มันใส่เกาะอะไรด้วยวะนะ
ฮะ
มันใส่เกาะอะไรด้วยวะนะ โอเคถ้างั้นก็ปิดคลิปเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะและถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์บอกผมได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ลุงลุงลุงอยู่ดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นตายกันหมด
บ๊ายบายจ้า
บาส